เรื่องของดีมีในศาสนาพุทธตอนที่5กายเป็นบ่อกเกิดธรรมะทั้งหลาย กายนี้จะพิจารณาให้เป็นฌานก็ได้ให้เป็นสมาธิก็ได้ ให้เป็นวิปัสสนาก็ได้ สุดแท้แต่ผู้นั้นจะมีอุบายแยบคายเชี่ยวชาญในทางไหน กายนี้ได้ชื่อว่าเป็นก้อนธรรมะก้อนหนึ่งเป็นคัมภีร์ทรวง คำว่าคัมภีร์ทรวงก็คือความรู้หรือว่าคำสอนที่จำได้ขึ้นใจติดอยู่ในใจเสมอเปรียบเสมือนมีคัมภีร์อยู่ในอกนั่นแหละ เป็นตู้พระไตรปิฎกเคลื่อนที่เป็นต้นตอบ่อเกิดของพระพุทธศาสนา ถ้าไม่มีกายอันนี้เสียแล้ว พระพุทธศาสนาจะเกิดได้อย่างไร ศีลสมาธิปัญญา จะเอาไปประดิษฐานไว้ณที่ไหน เมื่อมีกายอันนี้แล้วพระพุทธศาสนาจึงได้ประดิษฐานตั้งลงที่กายนี้ ใครๆต่างก็ได้นำเอาไปปฏิบัติตามกำลังแก่ความต้องการของตน พระพุทธศาสนาเป็นของสากล มนุษย์ชาวโลกนี้มีใจเกิดขึ้นในที่ใดแล้ว ก็มีกิเลสหุ้มห่อในใจของมนุษย์ในที่นั้น พระพุทธศาสนาจึงอุบัติขึ้นในที่นั้น แล้วจึงได้บัญญัติพระพุทธศาสนาลงที่กายวาจาและใจของมนุษย์เหล่านั้น เมื่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้านิพพานแล้วแต่ธรรมะคำสอนของพระพุทธองค์ที่ยังเหลืออยู่ในหัวใจของมนุษย์เหล่านั้น ผู้มีศรัทธาก็ปฏิบัติกันต่อๆไป เมื่อมนุษย์ในโลกนี้ทั้งหมด ไม่มีศรัทธาเลื่อมใสในพระพุทธศาสนา หรือใจของมนุษย์ไม่มีมาเกิดในโลกนี้อีกแล้วนั่นแหละ พระพุทธศาสนาจึงจะหมดไปจากโลกนี้ พระพุทธศาสนาเป็นของสากลอย่างนี้ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าจะมาอุบัติในโลกนี้ก็ดีหรือจะไม่มาอุบัติในโลกนี้ก็ได้ ธรรมะคืออกุศลและกุศล หากแต่เป็นของที่มีอยู่อย่างนั้นแต่ไหนแต่ไร ความนิยมสมมุติว่าเป็นนั่นเป็นนี่ต่างหากล่ะมีอยู่ในโลกนี้ ผลที่สุดแล้วสังขารคือการปรุงแต่งเหล่านั้นเป็นของไม่เที่ยงมีความเกิดขึ้นแล้วก็ดับไป ธรรมะทั้งหลายเป็นอนัตตา ฉะนั้น ผู้ที่ถือเอาว่าตนถึงธรรมะได้ธรรมะชั้นนั้นชั้นนี้ ผู้นั้นยังมีความอยากอยู่ จะได้ชื่อว่าเป็นผู้ถึงธรรมะได้อย่างไรท่านว่าเป็นการอวดอุตริมนุสธรรม คำว่าอวดอุตริมนุสธรรมคือธรรมะที่สูงเกินสามัญชนอย่างเช่นฌานอภิญญามรรคผลนิพพาน และห้ามภิกษุอวดอ้างว่ามีหากยังไม่ได้จริง ท่านผู้รู้ทั้งหลาย มีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นต้น ย่อมคิดค้นข้อมูลเหตุแห่งกิเลส หรืออกุศลเครื่องเศร้าหมองในใจของตน จนเห็นแจ้งประจักษ์ด้วยใจของตนแล้ว หาวิธีกำจัดให้หมดสิ้นไปด้วยตัวตนเอง ท่านไม่เพ่งโทษของคนอื่น กิเลสของคนอื่น เหมือนพวกเราเหล่าพุทธบริษัทในสมัยนี้ ท่านทำเพื่อความสงบสุขแห่งขันธโลกของท่าน เพราะกิเลสในขันธโลกของท่านอันนี้ มันทำให้ท่านทนทุกข์ทรมานมานานแสนนานแล้ว ท่านเข็ดหลาบมาพอแล้ว การทำสมาธิจะเอาอะไรมาเป็นอารมณ์ของสมาธิก็ได้ ดังอธิบายมาแล้ว ขอแต่ให้ทำใจให้แน่วแน่เป็นอันหนึ่งก็แล้วกัน เรียกว่าทำสมาธิทั้งนั้น ในที่นี้จะขอยกเอากายก้อนนี้มาเป็นอารมณ์ของการทำสมาธิ เพราะว่ากายก้อนนี้ประกอบด้วยกรรมฐานหลายอย่าง มีจตุธาตุวัตฐานและอสุภกรรมฐานเป็นต้น ล้วนแต่เป็นที่ตั้งแห่งความสลดสังเวชเป็นเหตุให้เกิดกรรมฐานได้ทั้งนั้น พิจารณากายก้อนนี้ให้เป็นก้อนดิน แทนที่จะเพ่งให้เป็นดินอย่างเดียวไม่ต้องเป็นอย่างอื่น อย่างเช่นฌานที่ได้อธิบายมาแล้ว แต่ต้องพิจารณาให้เป็นดินน้ำไฟลม มีอยู่พร้อมๆกันว่าสิ่งทั้งสี่อย่างนี้ ต้องมีอยู่พร้อมกันที่ทุกสถานทุกการ เมื่อสิ่งหนึ่งเกิดขึ้นแล้ว สิ่งทั้งสามนั้นก็ต้องมี จะเป็นมนุษย์ เป็นสัตว์ เป็นต้นไม้ ก้อนหินภูเขา และสิ่งอื่นๆก็ตาม เกิดขึ้นแล้วก็ตั้งอยู่ ถ้าเป็นของมีวิญญาณเคลื่อนไหวได้ ก็ต้องเคลื่อนไหวกลิ้งไปตามอัตภาพของตัวเอง คือการหากิน ก้อนดินเหล่านี้มีลักษณะต่างๆกัน บางก้อนมีสีสันลักษณะขาว ดำ แดง บางก้อนก็มีรูปพรรณสวยสดงดงามน่าดูน่าชม บางก้อนก็กระปุ่มกระปำกรุกระขาดวิ่น หักงอไม่น่าดู ก้อนดินทั้งหลายเหล่านี้ทิ้งเกลื่อนกลาดอยู่ทั่วไปบนโลกนี้ ถ้าทำสมาธิให้จิตเป็นกลางๆแล้ว จะเห็นของเหล่านี้เป็นธรรมชาติอันหนึ่งของมันต่างหากนอกจากตัวของเรา แล้วจะเห็นสิ่งทั้งหลายเหล่านั้นพร้อมด้วยตัวของเราเป็นของน่าสลดสังเวชว่าเกิดมาด้วยธาตุทั้งสี่ แล้วก็กลิ้งเกลือกไปมาอยู่บนโลกนี้ แล้วก็ดับสลายไปไม่มีประโยชน์อะไรเลย เกิดขึ้นมาได้ก้อนดินอันนี้แล้ว จึงควรทำตนให้เป็นประโยชน์แก่ตนและคนอื่น ในเมื่อยังมีชีวิตอยู่ ยังไม่ดับหายไป ดีกว่าที่จะให้มันหายไปเปล่าๆโดยไม่ได้ทำประโยชน์อะไรเลยไว้บนโลกใบนี้ สมาธิเอาอสุภะเป็นอารมณ์ กายก้อนนี้ทั้งก้อนเป็นอสุภะของเน่าเปื่อยน่าเกลียดทั้งสิ้น แต่ไม่ใช่น่าเกลียดอย่างฌานที่พิจารณาจนเห็นเป็นอสุภะโดยส่วนเดียว จนเกิดปฏิภาคนิมิตให้เห็นเป็นอสุภะเปื่อยเน่าน่าเกลียดจนสะอิดสะเอียนในใจ แต่ให้พิจารณาให้เป็นของปฏิกูลธรรมดาธรรมดานี่เอง แต่มันเห็นชัดด้วยตาในว่า กายอันนี้ซึ่งมีหนังหุ้มห่ออยู่โดยรอบ ถ้าไม่มีหนังหุ้มอยู่แล้ว ก็มีเลือดไหลเอิบอาบไปหมด แมลงและมดก็จะไต่ตอมดูดกินเป็นอาหาร ซึ่งเป็นของน่าเกลียดและน่ากลัวแก่คนทั้งหลายมาก แม้แต่น้ำมูดและน้ำลายก็เช่นเดียวกัน เมื่อบ้วนออกมาภายนอกแล้ว จะกลืนกินกลับเข้าไปอีกย่อมไม่ได้ จะถูกอวัยวะร่างกายก็ต้องล้างหรือเช็ดให้สะอาดเสีย เป็นสิ่งสกปรกน่าเกลียดจริงๆ แต่เมื่อเรารับประทานอาหารหรือสิ่งต่างๆเข้าไป มันก็ต้องคลุกเคล้าด้วยน้ำลายอันนี้เสียก่อนจึงจะกลืนเข้าไปได้ ท่านแสดงไว้ว่าเปรตบางชนิดนั้น กินน้ำมูดน้ำลายของตนเองเป็นเครื่องหล่อเลี้ยงชีวิต เห็นจะเป็นคนเรานี้นี่แหละ สมาธิมีมรณะเป็นอารมณ์ มรณะคือความตายพิจารณาเป็นอารมณ์ ถ้ายังไม่ลงเป็นสมาธิ แล้วก็หมดกรรมฐานเท่านั้น เพราะมนุษย์หรือว่าสัตว์ทุกหมู่เหล่าที่เกิดมาบนโลกนี้ ล้วนแต่หวงแหนรักชีวิตด้วยกันทั้งนั้น ชีวิตเป็นที่ปรารถนาของสัตว์เหล่านั้น เมื่อพิจารณาถึงมรณะว่า ชีวิตไม่มีแก่นสาร เหมือนกับขอยืมเขามาใช้ชั่วครั้งชั่วคราว เมื่อถึงเวลาแล้วก็ต้องเอาคืนเขาไป แต่ก็อย่าลืมว่าผู้ยืมยังมีอยู่ ต้องยืมของคนอื่นเขามาใช้อีกต่อไป ผู้เกิดมาแล้วก็ต้องเป็นหนี้ของโลกอย่างนี้อยู่ล่ำไปไม่มีที่สิ้นสุด ชีวิตเป็นของสาธารณะ เกิดขึ้นมาจากธาตุทั้งสี่คือดินน้ำไฟลม เมื่อดับสูญไปแล้วสลายไป ก็กลับไปเป็นดินน้ำไฟลมของเก่า ไม่มีใครเอาติดตัวไปได้สักอย่างเดียว นอกจากความดีและความชั่วที่ตนได้ทำไว้ติดอยู่ที่ใจเท่านั้นที่จะติดตามตัวตนไปข้างหน้าพบหน้าได้ ฉะนั้นมนุษย์เราเกิดมาเหมือนกับไปยืมของคนอื่นเขามาเกิด เมื่อหมดเวลาแล้วหรือต้องจากโลกนี้ไป ต้องใช้หนี้แล้วก็ส่งกลับคืนเขา มาเกิดอีกก็ยืมมาใหม่อีก ดังนี้อยู่ไม่จบไม่สิ้นสักที ขออย่าลืมว่าผู้ที่ไปยืมของเขามา แล้วก็เกิดขึ้น ยังมีอยู่ จึงต้องไปยืมของเขาอยู่ร่ำไปไม่มีที่สิ้นสุด เมื่อพิจารณาอย่างนี้มันเป็นการขู่จิตของตน จิตก็จะหดตัวลงพิจารณาตัวเองเห็นตามนั้นแล้วรวมเป็นสมาธิ สลดสังเวชนิ่งอยู่ด้วยความสงบ จิตนิ่งเป็นเอกคตาอันเดียวอยู่ แต่บางคนมันตรงกันข้าม ดังเคยได้ยินมาว่ามีคนบางคนเบื้องต้นเป็นผู้มีศรัทธามีเงินมากมายพอสมควร มีคนรู้จักหน้าตามาก ตอนแก่ตัวลงพึ่งตนเองไม่ได้ต้องอาศัยคนอื่นช่วยรักษาหลงหลงลืมลืมแต่เรื่องเงินทองไม่ยักลืม กำลูกกุญแจอยู่ตลอดเวลา จนกระทั่งมือที่กำลูกกุญแจนั้นเน่าเปื่อยใครจะพูดว่าอย่างไรชายชราคนนั้นก็ไม่เชื่อทั้งนั้นกลัวเงินจะหายเท็จจริงอย่างไรจงพิจารณาเอาเอง สมถะและสมาธิกลับกันได้ วิธีฝึกหัดสมาธิโดยยึดเอาธาตุสี่ อสุภะและมรณสติเป็นอารมณ์ ทั้งสามอย่างนี้เป็นต้นพอเป็นตัวอย่างเป็นการฝึกสมาธิล้วนๆไม่ได้เจือปนไปด้วยฌานแต่สมถะคือฌานมันกลับกันได้กับสมาธิเหมือนกัน เหมือนฝ่ามือกับหลังมือ เพราะฝึกหัดจิตตัวเดียวกัน อุบายอย่างเดียวกันแต่แยบคายมันต่างกันความมุ่งหมายก็ต่างกัน ผลที่ได้รับก็ต่างกันอยู่บ้างเช่นการเพ่งจตุธาตุววัฏฐาน สมถะเพ่งเอาแต่ดินเป็นอารมณ์อย่างเดียวจนจิตสงบไม่ต้องหาเหตุผลสิ่งแวดล้อมแต่สมาธิต้องเพ่งพิจารณาถึงเหตุผลความเป็นมาและความเป็นไปของสิ่งนั้นๆในขณะที่เพ่งพิจารณาความเป็นมาและความเป็นไปอยู่นั่นแหละ สติเผลอแวบเดียว จิตรวมเข้าภวังค์เป็นฌานไป ผู้ที่มีนิสัยเคยได้อบรมมาก่อนก็จะไปรู้ไปเห็นสิ่งต่างๆเป็นต้นว่าไปรู้ภพชาติก่อนว่าเคยทำอะไรไว้และเป็นอะไรมาแต่ก่อนนั้นเป็นต้น แล้วจิตก็หลงเพลินไปตามความรู้อันนั้นเรียกว่าเพ่งพิจารณาสมาธิเผลอสติเลยกลับเป็นฌานไป ผู้ที่มีปัญญาฉลาดเฉียบแหลม มีนิสัยเคยพิจารณาของพนั้นมาแล้วแต่ก่อน ในขณะที่สติเผลอแผลบเดียวเป็นฌานไปรู้สิ่งต่างๆดังอธิบายมาแล้ว กลับรู้เท่าได้ทันทีว่า ความรู้อันนี้ไม่ใช่ความพ้นจากความทุกข์ เป็นความรู้ให้คิดอยู่กับกองทุกข์เป็นเครื่องส่องให้ได้ความรู้เห็นตามความเป็นจริงของวัฏฏะเท่านั้นแล้วก็ไม่หลงตามมันไป พิจารณาความรู้สิ่งต่างๆเห็นเป็นวัฏสงสารน่าเบื่อหน่าย เมื่อเกิดมาแล้วจะต้องเวียนว่ายวนเวียนอยู่อย่างนี้ไม่มีที่สิ้นสุด เราจึงควรทำตัวของเราให้หลุดพ้นเสียดีกว่า นี่เรียกว่าทำจิตที่เป็นฌานให้กลับเป็นสมาธิ ในขณะที่เพ่งธาตุสี่หรือเพ่งเอาแต่จิตอันเดียว เพื่อให้จิตรวมเข้าเป็นภวังค์อยู่นั้น จิตบางคนจะพลิกออกไปพิจารณาพระไตรลักษณ์ จนเห็นว่าจิตนี้เป็นของไม่เที่ยง เดี๋ยวก็อยู่ในอำนาจของเรา เดี๋ยวก็ไม่อยู่ในอำนาจของเรา จิตนี้จึงเป็นของไม่ควรยึดถือแล้วปล่อยวาง ทำจิตให้เป็นกลางๆไม่ยึดเอาอดีตอนาคตมาเป็นอารมณ์ วางจิตให้เป็นกลางๆในอารมณ์ทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่ดีและสิ่งที่ไม่ดี จะเป็นหยาบและละเอียด ทุกข์และสุขสรรเสริญและนินทาก็ตาม ทำจิตให้เป็นกลางในสิ่งทั้งหลายเหล่านี้ ทำความรู้อยู่ว่าจิตมันเป็นกลางอย่างนี้ เรียกว่าเพ่งฌานจิตกลับเป็นสมาธิไปนั่นเอง โปรดติดตามในตอนต่อไป จากบทบรรยายคำสอนโดยหลวงปู่เทศเทศรังสี ช่วยกดติดตามและกดแชร์คลิปนี้เพื่อให้ธรรมะเป็นทานได้บุญจากการให้สาธุเจริญในบุญขอบพระคุณสวัสดีครับ